จะเห็นว่าหน้าสะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ รู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันนุ่มแล้วก็ไม่ตึงด้วยนะครับ สวัสดีครับเบิร์ดนะครับ วันสบายๆแบบนี้วันนี้เบิร์ดจะมาแนะนำวิธีการดูแลผิวหน้าตามสไตล์แบบเบิร์ดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราเริ่มที่การล้างหน้าก่อนด้วยตัวนี้ DEVONTE Refresh Polishing Cleanser แต่ก่อนอื่นนะครับผมขอพรมน้ำ แล้วก็นำตัว Cleanser Warm Cleanser นิดหน่อยนะครับแล้วก็ถูลงไปบนฝ่ามือ เทคนิคการล้างหน้าของเบิร์ดนะครับเราจะวนเป็นวงกลมคล้ายๆการนวดหน้าจะไม่ถูขึ้นลงอย่างนี้นะครับ ก็วนไปวนไป สัก 2-3 รอบจนเรารู้สึกว่าสะอาดและเว้นรอบดวงตาไว้ด้วยนะครับเสร็จแล้วก็ล้างหน้า ก็ซับด้วยผ้าครับ จะเห็นว่าหน้าสะอาดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับรู้สึกว่าหน้าเนี่ยมันนุ่มแล้วก็ไม่ตึงด้วยนะครับ มาที่ขั้นตอนที่2นะครับก็จะเป็นตัว DEVONTE Intense Skin Booster Serum ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ทำงานดึกหรือว่านอนดึกหรือว่าขาปาร์ตี้นะครับฝาจะเป็นฝาเกลียว ตัวฝาจะเป็นหลอดดูดแบบนี้สำหรับคนส่วนใหญ่ก็จะแต้มไปที่หน้าเลยใช่ไหมครับแต่เบิร์ดแนะนำว่าให้เราหยดลงในมือดีกว่าครับ เสร็จแล้วก็แต้มไปตามจุดบนใบหน้า5จุด หน้าผากก็เยอะหน่อย ทริคของการทาเซรั่มไว้แนะนำให้เราตบนะครับตบลงไปที่หน้ากระจายตัวเซรั่มให้ทั่วใบหน้าตัวเซรั่มตัวนี้นะครับจะช่วยฟื้นฟูแล้วก็บำรุงผิวนะครับนอกจากนี้ยังช่วยลดเลือนพวกริ้วรอยต่างๆบริเวณหางตา หน้าผากทริคอีกอย่างหนึ่งเลยคือถ้าหน้าเราตึงหน้าเราใสแล้วเราก็ควรที่จะทาเซรั่มที่คอด้วยนะครับเพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อกล้ามหรือเสื้อยืดเราจะเห็นช่วงคอชัดมากเลยใช่ไหมครับฉะนั้นหน้าใสหน้าตึงแล้วคอก็ต้องไม่หย่อนด้วยนะครับเสร็จแล้ว รู้สึกว่าหน้ามันฟูขึ้นใช่ไหมครับมาที่สกินแคร์ตัวสุดท้ายนั่นก็คือตัว DEVONTE Deep Recovery Night Cream ตัวนี้เป็นหัวปั๊มนะครับแล้วก็กด ตัว Night Cream ตัวนี้ลงไป เสร็จแล้วก็แต้มไป5จุดบนหน้าคล้ายๆตัวเซรั่มเมื่อกี้นะครับ และ trick ที่บอกไว้เลยนั่นก็คือ แนะนำให้เราแตะลงไปที่ครีมนะครับ แตะเบาๆ กระจายครีมไปทั่วใบหน้า ตัว night cream นี้จะช่วยคืนความชุ่มชื่นให้กับผิว แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำฝ้ากระที่เกิดขึ้นในระหว่างวันได้ นอกจากนี้ยังช่วยปกป้องน้ำใต้ผิวในขณะที่เรานอนหลับ และเคลือบผิวไว้ ป้องกันผิวจากมลภาวะและสิ่งแปลกปลอมต่างๆ อย่าลืมทาคอด้วยนะครับ trick ที่บอกไปเมื่อกี้นะฮะ เมื่อทาตัว night cream ไปนะครับ ตอนเช้าตื่นมาก็จะรู้สึกว่าหน้าสว่างกระจ่างใสแล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื่นด้วยครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการดูแลผิว 3 ขั้นตอนก่อนนอนของเบิร์ดนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ